ทีละก้าวกับพระเยซู ยี่สิบแปด มิถุนายน ลูกรัก จงลองลิ้มและดูเถิดว่า เรานั้นพระทัยดี คำพูดประโยคนี้ เป็นการเชื้อเชิญ ให้มาสัมผัสถึงการประทับอยู่ของเรา เป็นประดุจคำมั่นสัญญา ลูกมีประสบการณ์กับเรามากเท่าไหร่ ลูกก็จะยิ่งมั่นใจในน้ำพระทัยดีของเรามากขึ้นเท่านั้น ความรู้เช่นนี้สำคัญมาก สำหรับการเดินทางด้วยความเชื่อของลูก เมื่อความยากลำบาก จู่โจมลูก สัญชาตญาณของมนุษย์ จะสงสัยในน้ำพระทัยดีของเรา ลูกรัก ทางของเรานั้นลึกลับ แม้สำหรับคนที่รู้จักเราอย่างใกล้ชิด เหมือนสวรรค์อยู่สูงกว่าโลกฉันใด ทางและความคิดของเรา ก็สูงกว่าทางและความคิดของลูกฉันนั้น ลูกรัก อย่าพยายามเข้าใจทางของเรา แต่จงใช้เวลาอยู่กับเรา ด้วยความเบิกบานใจ และมีประสบการณ์ในน้ำพระทัยดีของเราเถิด ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญ ข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
พระทัยคือที่พักให้ลูกรักได้อาศัยปกครองป้องกันภัยด้วยพระทัยกรุณา ลูกขอสดุดี กังเกสีด้วยลำสายนำจิตโมทนา ทุกเวลาเต็มกมล ขอพระคริสต์ไทยดลใจชาวไทยประชา นิราทุกเป็นสุขสมบูรณ์บนเธอเดคริสต์ไทย นิราทุกเป็นสุขสมบูรณ์บนเธอเดคริสต์ไทย มีแต่พระองค์ท่าน ที่ประทานพระกุศล บรรดาประชาชน ใจมองวนกลับกลายดี มีแต่พระองค์ท่าน และวิญญาณจึงสบสี เดชะพระมากมี องค์พระนิสันทนทอง ขอพระคริสต์ไทยดลใจชาวไทยประชา นิราทุกเป็นสุขสมบูรณ์วันเธอดาคริสต์ไทย นิราทุกเป็นสุขสมบูรณ์วันเธอดาคริสต์ไทย
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและสถิตสถาพร โปรดเหลียวดูพระหฤทัยแห่งพระบุตรสุดสวัสดิ์ของพระองค์ ตลอดจนเกียรติมงคลและการชดเชยบาปที่พระองค์ได้ทรงประกอบขึ้นแทนคนบาป โปรดระงับพระทัยและกรุณายกโทษคนบาปผู้เฝ้าวิงวอนอยู่นี้ด้วยเถิด ทั้งนี้ด้วยเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรแห่งพระองค์ผู้ทรงเจริญและครองราชย์พร้อมกับพระองค์ตลอดนิรันดร อาเมน
พระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ ของพระเยซูเจ้า ทรงพระเมตตา เถิด พระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ ของพระเยซูเจ้า ทรงพระเมตตา เถิด พระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ ของพระเยซูเจ้า ทรงพระเมตตา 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 เถิด